สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองคะสวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning student. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงจะพาเด็กๆมาทบทวน เกี่ยวกับวันภาษาอังกฤษกันนะคะลูก เด็กพอจะจำได้ไหมคะ พอจะนึกออกไหม เราเริ่มจากวันอะไรคะ เราเริ่มจากวันอาทิตย์เลยนะคะลูก Sunday วันอาทิตย์ Sunday Sunday วันอาทิตย์ Sunday Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Monday Monday วันจันทร์ Monday Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Tuesday Tuesday วันอังคาร Tuesday Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Wednesday Wednesday วันพุธ Wednesday Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Thursday Thursday วันพฤหัสบดี Thursday Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Friday Friday วันศุกร์ Friday Friday วันศุกร์ Saturday Saturday วันเสาร์ Saturday Saturday วันเสาร์ เห็นไหมคะ คุณครูพาเด็กๆ ทบทวนทั้งหมด 7 วันแล้วนะคะ แล้วเราเปิดเรียนมา เราจะมาหัดเขียนวันที่กันนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูฝากเด็กๆทบทวนด้วยนะคะ เด็กๆหัดเขียนสวยๆนะคะ นะคะลูก เวลาเขียนถ้าเขียนไม่สวยเด็กๆก็ลบได้เลยนะคะ ลูกแล้วเขียนใหม่สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนนะคะลูก บ๊ายบาย goodbye สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย